พระอภัยมณีภาคพิสดาร
รับชมได้เลยค่ะ
การแสดงชุดนี้ ใช้เวลาซ้อม 3 ปีกว่า ท่านจะได้พบกับ นักแสดงคุณภาพ ที่คัดสรรมาอย่างดี ถ้าอยากตั้งใจดู นั่งตัวตรง พระอภัยมณีเลือกเรียนวิชาดนตรี วิชาดนตรีของท่านนั้น สามารถเป่าให้ยักษ์ เป่าให้สัตว์ประหลาดเป่าให้คนฟังหลับไหลได้ อยากลองฟังเสียง ปี่พระอภัยมณีไหมครับ อยากฟังไหมครับ อยากฟังปรบมือหน่อย ขอเชิญฟังเสียงปี่พระอภัยมณี ในขณะที่พระอภัยมณีเป่าปี่ นางยักษ์ ซึ่งอยู่ในทะเลอันแสนไกล ได้ยินเสียงปี่ของพระอภัยมณี รู้สึก ซาบซึ้งจับใจ เดินตามเสียงปี่ของพระอภัยมณีมา อย่างหลงไหล เดินมาแบบอยากเห็นหน้าใครหนอช่างหล่อเหลาโอกาเดินมาแบบชอบเรื่องไม่ใช่ตีหัวลากเข้าบ้าน เดินมาแบบหลงไหลอุ้ยมองจ้องตาเห็นด้านหลังรู้สึกชมชอบออกอาการนิดน้อยอยากได้ไปเป็นสามี พระอภัยมณีนั้นเริ่มเป่าปี่ไปเรื่อยๆ นางยักษ์เห็นนั้นรู้สึกอยากได้จึงจัดการตีหัวพระอภัยมณีลากกลับถ้ำ อยากได้เป็นสามีนะ เอากลับถ้ำซะดีกว่า เอาไป เอาเดินเดินเดินตามเดินตามอย่าลากมากเดี๋ยวชุดเช่ามาแพง คุณพ่ออุตส่าห์เช่ามาชุดนี้หลายพันนะลูก คุณพ่อรอดูอยู่นะครับลงทุนมากชุดนี้เอากลับไปไว้ในถ้ำแต่ด้วยความที่กลัวว่าพระอภัยมณีนั้นจะเห็นร่างเป็นนางยักษ์แล้วรู้สึกรังเกียจ นางยักษ์ จึงไล่มนต์คาถา ไล่มนต์คาถา มันช่วยถือช่วยร้องหน่อยช่วยร้องหน่อย โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกย โอ้มาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกย โอ้มาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยเพียง โอ้โหกูว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยอะ นางยักษ์อะ สวยก็สวย เมื่อแปลงร่างจำแลงเป็นคนสวยก็ปลุกพระอภัยมณี พระอภัยมณีคะตื่นเถอะค่ะ เนี่ยเราเห็นพระอภัยมณีนอนหลับอยู่ รู้สึกชื่นชอบเหลือเกิน ตอนนี้มาอยู่กับเราเถอะนะ ทั้งสองก็ครองรักกันครองรักกันครองรักโอ้ดูตอนพระอภัยมณีเห็นนางยักษ์ พระอภัยมณีต้องเต้นเพลงนี้เท่านั้น ต้องเพลงนี้เลย โอ้ยเขินนะอุ้ยคนอะไรเต้นได้หล่อจริงๆเลยอ่ะ เขินไปใกล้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  ไปโอ้โหเบียดกันหน่อยสิลูกจีบหน่อยจีบหน่อยนางยักษ์ไม่กัดลูกนางยักษ์ไม่กัด ทำไมเอาผิด ขอโทษทีพี่เบลออก รักกันลูกรักกันต้องอยู่ใกล้ๆกันคลองรักกัน ระหว่างที่คลองรักกันเขาไม่ได้ยืนถ่ายรูปติดบัตรลูกรักกันนะแบบรักอารมณ์รักอารมณ์รัก อารมณ์แบบอยู่ด้วยกันรักกัน ไม่ใช่ว่าอยู่มา30 ปีแล้วลูก ก็ได้ให้กำเนิด สินสมุทร อยู่ไหนเนี่ย สินสมุทรนั้นเป็นลูกของนางยักษ์และอภัยมณีจึงได้กำลังจากนางยักษ์อารมณ์ตื่นเต้นเอา ลากอะไรมา ลากอะไรมาที่เห็นถอดเสื้อไม่ใช่ชีเปลือยนะครับพอดีอุปกรณ์การแต่งตัวลืมหยิบออกมาจากบ้านที่ลากมานั่นคือ พ่อเงือกพ่อเงือก พ่อเงือกเอาไม้ไหมเอาไม้ไหมพระอภัยมณีเอาไม้ไหมครับ พระอภัยมณีเอาไม้ไหมเอาไม้ เอาไม้ไหมอยากจะได้แบบมีคนก็อยากได้ยินเสียงแม่อยากได้ยินเสียง แม่บอกโอ้ยเช่าชุดมาอยากได้ยินเสียงลูกชาย
พ่อพานคะผมจับตัวอะไรมาได้ก็ไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ยลูกนี่มันเงือกเอาไปปล่อยโอเคครับ
ดี
เจ้าต้องพาข้าหนี
เอาใครพาไปปล่อยกันแน่เนี่ยเฮ้ยเงือกพาสินสมุทรไปปล่อยเหรอ ในระหว่างนั้น นางเงือกได้กลับเข้ามาที่ถ้ำ หลังจากออกไปหากินมาอันยาวนาน ลอยไปลอยมาออกหากิน อะ เอาเขาเข้าถ้ำแล้วก็ต้องแปลงเป็นคนสวยแล้วลูกแปลงเป็นคนสวย ค่ะค่ะเขาทำลูกเขาทำเลยลูกเขาทำ ขอโทษนะครับแบบว่าบทซ้อมมาประมาณ3 ชั่วโมง พี่ไพคะ
พี่ไผ่คะ น้องหญิงฝันว่าน้องหญิงโดนฆ่าค่ะ
โอ้ย โอ้เดี๋ยวพี่จะใช้ยานดูให้นะจ๊ะ
พี่คิดว่า น้องต้องไปจำศีล7 วัน
7 วัน
ไม่เอาค่ะน้องหญิงอยากอยู่กับพี่ไผ่อะค่ะ
เอ้ยแอบด้วย
รอให้ครบ7 วันก่อนเดี๋ยวเราจะมาอยู่ด้วยกันอีก ค่ะบ๊ายบาย
เอาแล้วระหว่างนั้นนางยักษ์ก็ไปจำศีล7 วันเป็นโอกาสอันดีที่พระอภัยมณีจะได้หนีออกมาสักที พระอภัยมณีก็เลยนัดแนะกับสินสมุทรและนางเงือกโดยมีพ่อเงือกแม่เงือกและเงือกคนสวย มาเชิญบทเชิญบท ไหว้เข้าไปเลยลูกไหว้เข้าไปขอไหว้แบบสวยๆหน่อย เอาไหว้ลูกไหว้เอาครับ เอาไม้หน่อยเสียงบ้าง ครับ ว่าไงครับ
เข้าพันคะเราหนีกันเถอะ
ครับ ครับผม
ไป ได้ไปเร็ว
ไปเร็วไปแหวกทับเลยแหวกทับแหวกทับ แล้ว เอาไงต่อไงต่อหาใครหาใครตะโกนเรียกตะโกนเรียก เงือกเงือกตะโกนเรียกตะโกนเรียกเงือกเงือกเงือกจ๋า และนางเงือกมิเตอร์ก็มารออุ้ยเช่นเดิมเมื่อนางเงือกเจอหน้า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลืมอีกแล้ว ขออภัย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  ขออภัยเมื่อนางเงือกเจอเมื่อพระพิธีเจอหน้านางเงือก พระพนีเจอสาวไม่ได้นะครับเพลงนี้จะต้องมาทันที น่ะจะ เดี๋ยวครูจะไปขอค่าโปรโมทเพลงจากพี่เอฟนะครับ ที่ได้5 ล้านนี่เพราะครูพาไป4 ล้านแล้วเนี่ย ระหว่างนั้นนะครับนางเงือกก็พาพระอภัยมณีหนีจากนางยักษ์ ไปกันเถอะพวกเราโอ้ยหนีจากนางยักษ์กัน เมื่อนางยักษ์กลับมาถึงถ้ำ เดี๋ยวกลับมาเลยลูกกลับมานางยักษ์กลับมายัง นางยักษ์กลับมายังอ๋อนางยักษ์กลับมาแล้วพระอภัยมณีหาย
สามีฉันหายไปไหน
โกรธเลยโกรธหน่อยโกรธทำท่าโกรธทำท่าโกรธ โกรธโกรธสามีหายโกรธ
สามีฉันหายไปไหน
อีกหน่อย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  นางจึงแปลงร่างกลับไปเป็นยักษ์เพื่อตามล่าพระอภัยมณี เอาวิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งมาวิ่งมาแปลงร่างมาปิ้ง และไล่ล่า พระอภัยมณี ฝ่ายพระอภัยมณีก็ว่ายน้ำหนีนางยักษ์ข้ามวันข้ามคืนโอ้โหว่ายไปเรื่อยว่ายไปเรื่อยว่ายไปเดี๋ยวครูจะให้วิ่งประมาณสัก10 นาทีแบบหนังอินเดีย ว่ายไปว่ายไปว่ายเร็วเร็วเร็วนางยักษ์ตามมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วว่ายไปเร็ว เออว่ายไปว่ายไปลูก เอาปีรถปีรถไปกันปีกันปี เอาโดนกินไปยังโดนกินไปยัง โดนกินแล้ว จนว่ายมาถึงเกาะ เมื่อว่ายมาถึงเกาะ โอ้โหฤาษีมีฤาษีภาคพิสดารมี2 คน กลัวฤาษีอยู่คนเดียวจะเหงาเลยให้มีเมียฤาษีด้วย เมื่อเจอฤาษีโอ้โหฤาษีกำลังเข้ายานคิดเฮ้ยตอนนี้น่าจะมีคนขอความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้น เราคงต้อง ใช้พลังอภินิหาร ส่วนนางยักษ์นั้นเมื่อเห็น เฮ้ยอะไรอยู่ข้างนอกอะ เมื่อเห็น พระฤาษีไล่มนต์สะกด เฮ้ยฤาษี ไล่หน่อยไหมไล่มนต์หน่อยไหมฤาษีขอไล่มนต์หน่อยขอไล่มนต์หน่อยขอไล่มนต์โอ้อปติเทเทนะอปติ เทเทเทอปติโอ้รีบพ่นรีบพ่นพุ่ง นางยักษ์เข้ามาก่อนยังไม่ตาย พี่ก็รีบตายจัง ก็ต้องถอยไปก่อนอย่าเพิ่งรีบตายโอ้โห นางยักษ์เข้าไม่ได้รู้สึกเสียใจ นางยักษ์เตรียมตัว โอ้โหเสียใจสามี สามีค่ะ กลับมาเถอะ กลับมา โอ้พระพันนีพระพันนีโอ้เขาอ้อนแล้วเขาอ้อนแล้วทำท่าห่วงใยหน่อยห่วงใยหน่อย เอาดิ้นดิ้นหน่อยดิ้น ขอโทษทีนางยักษ์จ้างมาแค่200แต่มา ระหว่างนั้นเองพระพันนีรู้สึก เสียใจแต่ก็ไม่กล้ากลับไปอยู่กับนางยักษ์ จึงขึ้นไปอยู่บนก้อนหิน เพื่อจะบรรเลงเพลง สุดท้ายล่ำลานางยักษ์ ใช่ เมื่อนางยักษ์ได้ฟังรู้สึก โอ้โห มันฉันเสียทานสามี รักกันมาตั้งหลายปีทำไมทำฉันอย่างนี้ ฉันไม่อาจจะอยู่แล้วขอตายดีกว่าแอะ แอะ แอะ เรียบร้อยตายตายอย่าเพิ่งลุกตายตาย และแล้ว พระอภัยมณี ก็ครองรักอยู่กับฤาษีเป็นต้นมาเฮ้ยเดี๋ยวผิด ครองรักอยู่กับนางเงือก เราพบเจอพระอภัยมณีภาค2ในปีหน้าภาคนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับขอเสียงตบมือหน่อย ขอบคุณมากพี่ๆเขามีเวลาซ้อมพักกลางวันนิดนึงขอโทษทีเก่งมากเก่งมาก
ขอนักแสดงค่ะลูกลงมาถ่ายรูป
มารวมถ่ายรูปข้างหน้าหน่อยลูกไปขอบคุณมากหนูน่ารักมากอ่ะ ใช้เวลาซ้อมแค่หน่อยเดียวแต่ได้ขนาดนี้ สุดยอดสุดยอด
เป็นตัวละครอะไรบ้างจำได้นะคะ
ฮะ
โอ้โหเชิญค่ะ คุณครูด้วย
มา
ขอเชิญคุณครูและข้างหลังด้วยค่ะ
<laughs>